ใครที่กำลังมองหารถกระบะตอนเดียว ไว้เข้าไร่เข้าสวนเข้าป่านะแนนซี่บอกเลยว่าคันนี้ได้มานะ สภาพแบบสดมากๆเลยนะคะ ห้ามพลาดเลยเดี๋ยวพาไปชมค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นเจ้า Revo เครื่อง 2.8 นะคะ ตอนเดียวค่ะลูกค้าปี 2022 ค่ะ เลขไมล์130,000นะคะ เจ้าของเก่าดูแลมาอย่างดีเข้าศูนย์ทุกระยะค่ะ ใครที่หารถไว้ลุยนะ คันนี้ได้ชุดแต่งออฟโรดรอบคัน และที่สำคัญนะคะลูกค้า เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี ไม่มีตำหนิค่ะ รับประกันจากบอยรถบ้านเช่นเคยนะคะ รับประกันทุกโครงสร้าง ไม่มีชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำไม่มีการกอไม้รับซื้อคืนทุกกรณี เดี๋ยวแนนซี่พาชมตัวรถและเดี๋ยวพาไปชมเครื่องยนต์กันค่ะ นี่เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวรถสีขาวนะคะ เจ้าของเก่าค่ะ ใส่ชุดแต่งมาให้แล้วรอบคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคิ้วล้อนะคะ ล้อแม็กนะคะ นี่เลยล้อแม็กยางใหม่นะคะ เป็นยางดันลบนะคะ ใส่ชุดแต่งออฟโรดมาให้แล้วรอบคันนะคะบันไดข้างนะคะ ลูกค้าใส่มาแบบกิ๊บๆเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถ 4 wheel ตอนเดียวนะ หนูบอกเลยว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้มากนะคะ เอาไว้เข้าไร่เข้าสวนเอาไว้ลากเรือนะคะ แล้วบอกเลยว่าไม่ค่อยมีเข้ามาบ่อยนะคะ ที่ร้านบอยค่อนข้างที่จะคัดรถมากๆนะคะ ยิ่งเป็นรถตอนเดียวพวกนี้ยิ่งคัดสรรอย่างดี นี่เลยลูกค้าแม็กไลเนอร์นะ ยังเป็นแม็กไลเนอร์เดิมจากโรงงานนะคะ แทบจะไม่ได้ผ่านการบรรทุกมาเลยนะคะสำหรับคันนี้บอกได้เลยว่าสดมากเดี๋ยวขอดูช่วงล่างหน่อยนะคะ ตอนเดียวนะคะ ขอดูช่วงล่างหน่อยอันนี้ใส่อุปกรณ์มาให้แล้วเรียบร้อย พร้อมที่จะ ใช้งานเลยนะคะ ช่วงล่างแบบดำๆเลยค่ะ ลูกค้าดำๆเลยนะคัสซีไม่มีผุคัสซีไม่มีเว้านะคะ บอกได้เลยว่าเน้นเน้นมากๆสำหรับรถตอนเดียวนะคะ ว่าจะต้องเป็นรถสวยสภาพดีเท่านั้นนะคะ ถึงจะได้คัดเข้ามาที่บอยรถบ้าน เดี๋ยวดูภายในค่ะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเกียร์กระปุกโฟนะคะ ภายในก็ค่อนข้างที่จะสะอาดค่ะ เจ้าของเก่าดูแลมาอย่างดี เข้าศูนย์มาทุกระยะนะคะ สภาพสวยมากบอกเลยว่าแว็บจัด นะคะ เดี๋ยวเปิดเครื่องยนต์ให้ดูนิดนึงนะคะ บอกให้เลยว่าทั้งปีนะไม่ได้มาเลยนะ ตอนเดียวโฟนะ มีคันนี้คันแรกที่ได้มานะคะ นี่ลูกค้าดูเครื่องดิ เครื่องเนี่ยน็อตเนี่ยเดิมทุกตัวนะคะ แผ่นเพจนะคะ ยังอยู่ครบนะ January ปี 22 นะคะ 22 แท้นะ หัวน็อตเนี่ยเดิมนะคะ ทุกจุดนะ โครงสร้างเดิมนะคะน็อตไม่เคยขยับนะคะ การันตีให้เหมือนเดิมเลยจากบอยรถบ้าน ไม่ได้รับประกันเพียงลมปากนะคะ เรามีบริษัทกลางนะคะ ชั้นนำมาตรวจรถยนต์ให้กับลูกค้าแล้ว มีเอกสารยืนยันให้นะคะ ลูกค้าสามารถทักเข้ามา สอบถามเข้ามาขอดูเอกสาร ขอดูรายละเอียดก่อนได้ คันนี้นะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวค่ะ มีเล่มทะเบียนครบ กุญแจสำรองมีครบ ราคาพิเศษเลยค่ะ 599,000 บาท พร้อมโอน ส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยนะคะสำหรับใครที่ซื้อสดคันนี้ยังมีประกันเก่าเหลืออยู่ เอาไปใช้ด้วยเลยเพราะว่าขาดปีหน้านะคะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อแนนซี่โดยตรงได้เลย 0822964752 หรือติดต่อแนนซี่ได้ทุกช่องทางของบอยรถบ้านค่ะ อยากได้รถมือสองสภาพดี คิดถึงบอยรถบ้านให้แนนซี่ดูแลนะคะ